พี่ชื่อป๋าเดิ้บไหมครับ
ใช่ครับ
ผมอยากเข้าแก๊งป๋าเดิ้บ
เราอยากเข้าแก๊งป๋าเดิ้บเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนภัสครับ
โอ้โหชื่อน่ารักมากเลยเราจะเข้าแก๊งพี่เนี่ยเราอยู่ปออะไรครับเนี่ย
ป.2
และเรารู้ไหมว่าเข้าแก๊งพี่เนี่ยมันมีกฎอะไรบ้าง
ไม่รู้
ถ้าจะเข้าแก๊งพี่อ่ะต้องนอนก่อน3 ทุ่มนะครับ
ได้ครับ
ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนเล่นเกมด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ต้องท่องเด็กเอ๋ยเด็กดีได้ด้วยนะครับรู้จักเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เป็นไรแล้วเราอ่ะสอบได้เกรดสี่ทุกวิชาไหม
เกือบทุกวิชา
เกือบทุกวิชาเหรอ
ครับ
งั้นก็ถือว่าเกือบทุกวิชานะงั้นพี่ให้เข้าแก๊งนะครับแต่ว่าเสื้อที่เราใส่อยู่มันคือแก๊งอะไรครับเนี่ย
เรื่องเล็กโรบอกครับ
แต่พี่มันเป็นอะไรรุ่นใหญ่ Roblox เราอยากเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับงั้นพี่รับเราเข้าแก๊งเลยนะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งป๋าเดิ้บครับน้องน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อนภัสครับ
โอเคครับน้องนภัสยินดีต้อนรับเข้าแก๊งครับ
เย้ เย้ น่ารักอะ